สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ว่านมหากวัก ปัจจุบันนี้ก็จะมีการ เล่นหาอยู่นะคะ ว่านมหากวัก ว่านพุทธกวัก แต่ว่ามันจะตรงกับตามที่ตำราเล่มนี้ว่าไว้หรือไม่อย่างไรก็พิจารณากันดูนะคะ ว่านมหากวัก ใบเหมือนใบขมิ้นแต่เล็กกว่า หัวแยกออกแทงหน่อขึ้นที่กาบของต้น หน่อยาวทับกาบ กับงอทิ่มลงดิน งอขึ้นพ้นดินเป็นต้นต่อไป คือมันก็จะลักษณะ วกไปวกมา ว่านนี้มีอานุภาพในทางกวักเงินทอง ย่อมกวักได้สารพัดสิ่งที่เป็นมงคล ย่อมให้เกิดลาภผล และศักดิ์ศรีความเป็นมหาอำนาจทุกอย่าง ถ้าผู้ใดปลูกไว้เหมือนกับแก้วสารพัดนึก เมื่อปลูกต้องอธิษฐานเหมือนว่าน เสี่ยงทาย ถ้าปลูกไว้กับเรือนหรือร้านค้า ทำให้ขายของดี ถ้าจะให้ยิ่งกว่านั้น เมื่อหัวว่านแก่แล้ว ให้เอาหัวว่านกับเงินทอง ใส่ลงไปในขันน้ำ จุดธูปเทียน ดอกไม้เจ็ดสี เสกด้วยนะโมพุทธายะ เจ็ดดอก เจ็ดคาบ เอาน้ำมนต์พรมทั่วๆ แล้วเอาหัวว่านมาแกะเป็น เทพอักษรหรือนางกวัก เอาน้ำมันจันทร์ใส่ผสมรวมกันไว้ และเอาเข้าสู่ที่สงัดบริกรรมปลุกเสกด้วยพุทธคุณ จนหัวว่านนั้นหมุนไปรอบๆพาน แล้วเอามาใช้ติดตัวไป หรือเอาน้ำมัน ทาหน้าขุนนางท้าวพญาประชาชนทั้งหลาย นิยมรักใคร่เป็นสิริมงคล ส่งเสริมการงานให้ก้าวหน้าคงกระพันชาตรีด้วย เป็นจังงัง ล่องหนหายตัว จะนึกอะไรสิ่งที่ปรารถนาสำเร็จทุกประการ โอ้ยดีจัง มีใครมีมั่งเนี่ย <laughs> ขอหน่อย โอเค นี่ก็คือว่านมหากวักนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าว่านที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ หรือว่านที่ขายอยู่ตอนนี้ ตรงกับตำราหรือไม่ ถ้าใช่ก็ถือว่าท่านได้ของวิเศษไว้ในมือแล้วเนาะ ว่านน่ะคือความมหัศจรรย์ของ เฉพาะถิ่นจริงๆ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย นะคะ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่นับวันก็คงมีแต่จะ สูญหายไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังโชคดีที่มีหลายๆคนสนใจแล้วก็หันมาเก็บสะสม เพียงแต่ว่าใครจะได้สายพันธุ์ว่านจริงแท้แค่ไหน อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะ ก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่สะสมว่านค่ะ พยายามต่อไป สิ่งที่คุณต้องการสักวันมันก็จะมาเป็นเจ้าเป็นของคุณอยู่ดีนะคะ ทุกของทุกอย่างเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาของเรานะคะ มันสวดมนต์ภาวนาทำจิตให้ดี แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามที่ปรารถนาเอง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ